สวัสดีครับ คลิปนี้มาแบ่งกระต่ายครับ พอดีผมมีหลายตัวนะครับเนาะ นี่เป็นกระต่ายดำภูพานครับ ตัวผู้ครับ ตัวใหญ่ตัวยาวดีเลยครับ ตัวผู้ทั้ง3ตัวเลยครับถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้เนาะครับเนาะ เป็นตัวผู้นะครับเด้อ3ตัวครับ สนใจจากตัวก็โทรมาคุยกันครับ นี่ครับ ที่ย่างอันนี้เพราะเขาลื่นนะครับ เขาลื่นโต๊ะครับ ตัวผู้3ตัวเลยครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ มีหลายตัวนะครับตัวผู้นะครับเนาะ กระต่ายดำภูพานเลือดร้อยครับ นะครับ เป็นไงเงาๆเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สนใจก็โทรมาคุยกันครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับ